สมมุติว่าการเปิดผับใช่ไหมครับแต่ว่าห้ามขายแอลกอฮอล์ถึงเวลาเท่านี้หรือเท่านี้ มันมีสองอย่างคือเวลาเท่านี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าโรคระบาดมันไม่ได้เลือกเวลาใช่ไหมครับมันเลือกจำนวนคนกับการป้องกันตัวแล้วก็แอลกอฮอล์มันไม่ได้เกี่ยวอะว่าร้านนี้เปิดได้แต่คุณห้ามขายเหล้าแล้วเอาเรื่องร้านนี้ถึงขายเหล้าได้ผมว่ามัน ไม่ได้สอดคล้องกับกับปัญหาโควิดอะมันเหมือนกับว่าการแค่ได้ได้แค่ออกคำสั่งบางอย่างเพื่อให้เป็นมาตรการโดยที่ไม่ได้การแก้ปัญหานั้นจริงๆ ไปคุยเรื่องนั้นก่อนดีกว่าครับแล้วเราค่อยมาหวังว่านักดนตรีจะได้รับความเท่าเทียมในตอนนี้เพราะว่าเขายังคิดอะไรปกติยังลำบากเลย
ใช่
อ๋อเท่าจริง
อันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีก
ไม่มีอะไร
อาจจะเป็นช่วงนั้นที่เราเลือกดนตรีป๊อปประมาณแนวแนวเนี้ยที่มันไม่ได้แบบว่าเป็นล็อกจ๋าเป็นป๊อปจ๋าหวานจ๋าขนาดนั้นซึ่งมันอยู่ตรงกลางพอดีแล้วพอดีดันเรายังอยู่ค่าย Small Room พอดีไงมันก็กลายว่าเอ้ยยิ่งกลายว่าเรายิ่งอินดี้ขึ้นไปใหญ่
คือเพลง
เราทำเพลงป๊อปนะ
เราเราทำเราเราทำเพลงป๊อปแต่เราอยู่ในในค่ายของอินดี้แล้วเราเรียบเรียงดนตรีแบบอินดี้เพราะว่าเราไม่ชอบการเรียบเรียงดนตรีแบบป๊อปเพราะมันเนี้ยบแล้วมันยากสำหรับเรา
อืม อืม
คือในยุคนั้นนะครับ มันเป็นช่วงที่วงดนตรีที่เป็นอินดี้เกือบทั้งหมดอ่ะมันไม่เล่นป๊อป
อืม
เออแล้วเราเหมือนเป็นแบบขยักแรกอะที่ที่ทำอะไรออกมาให้ให้มันดูป๊อปแล้วมันมีความแบบ catchy พอดีด้วย มันก็เลยเหมือนเหมือนเป็นตัวแรก ตัวแรกที่แบบมามาท้าทายอ่ะ
คือจริงๆแล้วเป้าหมายตอนที่ทำวงอะครับถ้าเกิดเอาเป้าหมายแรกจริงๆอะครับ step แรกก็คือเราอยากให้บ้านมันเสร็จมีซีดีออกมามีปั๊มตามีอะไรชัดเจนมีการได้ public ทั่วไปแล้วได้บอกพ่อแม่ว่าเนี่ยผมไม่ได้โดนหลอกนะ
ได้ถือได้ถือได้ถือหนึ่งแผ่นแล้วนี่
ได้ถือหนึ่งแผ่นแล้ว
แม่เป็นไงนี่
ที่บอกว่าทำนู่นทำนี่เนี่ยมันมีจริงค่ายนี้มีอยู่จริงบนโลกแล้วก็เพลงมีอยู่จริงแล้วเราเป็นศิลปินเป็นออกเทปจริงๆแล้วนั่นคือจุดมุ่งหมายแรกที่นั่นก็คือได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะเวลาเราไปทัวร์ช่วงแรกๆเราจะไปเจอรุ่นพี่เช่นแบบ
อืม อืม อืม
Zeal Paradox Modern Dog คาราบาวอะไรแบบนี้ครับซึ่งเขาไม่มีอาชีพอื่นเขาทำเป็นอาชีพนักดนตรีจริงๆเราก็ก็ฝันว่าถ้าเป็นไปได้นะกับไองานของเราเนี่ยมันดูแลมันดูแลตัวเองได้
เราก็อยากเป็นศิลปินมืออาชีพ
ก็น่าจะดีอัลบั้มนี้จะเปิดกว้างขึ้น จากอัลบั้มที่ก่อนๆก็คือทุกคนมีส่วนร่วมเท่ากันแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยหมายความว่ามันเท่ากันจริงๆสี่คนดิมได้มาเขียนเนื้อได้มาเขียนทำนองจ้ำได้มาเขียนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบทุกๆอย่างมันก็มีความเป็นวงสูงขึ้นแล้วมันก็สนุกมากหวังว่าทุกคนจะรับรู้ถึงความสนุกของมันแล้วเราก็พูดกันเสมอตอนทำอัลบั้มนี้ว่า เราเป็นวงป๊อปนะเวลาวิธีการทำงานการเรียบเรียงหรือการใช้เนื้อตัวอย่างง่ายสุดก็คือการเขียนเนื้ออะไรเงี้ยเราคิดว่าวงป๊อปอื่นอ่ะจะไม่เขียนแบบนี้ ต้องเป็นวงเราเท่านั้นที่จะทำอะไรแบบนี้ออกไป
ครับ
ซึ่งดีหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบมันแล้วใช่
โอเคครับเดี๋ยวพักกล้องแป๊บนึงครับ
ขอแพรรับเลยครับแพรรับ
แพนเลยครับแพนเลยครับ ไม่ต้องพักกล้องครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ไม่มีกู
ถามถามพี่เขาถามพี่เขาก็ชอบนะ
ก็ มึงมึงดูมึงมึงดูเก้าอี้ตรงนี้ เก้าอี้เก้าอี้เนี้ยนั่งสามคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีเป๊ะ
เข้าเข้าข้างในใช่ป่ะ
มันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครอาชีพไหนนะครับถ้าเสียภาษีแล้วก็สามารถบ่นได้ทุกคนนั่นแหละถ้าเกิดบริหารไม่ดีเราก็บ่นว่าไม่ดีถ้าเกิดว่าเออเราไม่ได้รับความเท่าเทียมเราก็เป็นเอ่อร้องขออย่างสมมุติทุกคนถามผมว่าที่ไปสภาเนี่ยได้อะไรได้อะไรผมว่าโอ้ยอย่าว่าได้อะไรเลยได้เข้าไปข้างในสภาไม่ได้เข้าเลยได้เข้าแค่ป้อมยามบางทีคือคนที่ดำเนินการก็ไม่มารับเรื่องเลยคือเราก็มีสิทธิ์บ่นถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเราก็เสียภาษีดีไม่ดีเสียภาษีเยอะกว่าเขาอีกที่เป็นนักการเมืองด้วยซ้ำบางทีเราเสียภาษีมากกว่านายกอีกนะพ่อกูบอกจริงๆนี่เรื่องจริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเงินเดือนเราได้อาจจะได้เยอะกว่าแต่ว่าจริงๆการที่จะเป็นหนึ่งคนหรือว่าไม่จะเป็นเรื่องภาษีก็ได้ครับคุณสามารถมีสิทธิ์จะพูดอะไรก็ได้ที่คุณอยากพูดแต่อยู่ในหลักเหตุและผลเราพูดในสิ่งที่เราเออเราขาดเหลืออะไรไปเราขอร้องอะไรเข้าไปประมาณนั้นมากกว่าซึ่งถามว่าถ้า Tattoo Colour เราเป็นอย่างนี้กันมาตลอดครับไม่ได้ไม่ได้เพิ่งจะมาเป็นช่วงนี้เป็นช่วงไหนเราก็เราก็พูดตลอด
อย่างน้อยว่าที่เราไปก็คือถ้า ถ้าเขาไม่รับเรื่องหรือเขารับไปแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจมากเนี่ยแต่ก็ไปเพื่อที่จะให้นักดนตรีคนอื่นนะครับอ่าเราไม่ได้มองแค่ศิลปินที่ได้ออกเทปหรืออะไรนี้นะ
อืม ครับ
และดนตรีกลางคืนด้วย
เราพูดถึงนักดนตรีกลางคืนทั่วๆไปว่าให้รู้ว่าเรายังมีกำลังใจเรายังสู้ต่อแล้วก็เราไม่ได้เลือกอาชีพผิดนะสิ่งที่เราทำที่เรารักหรือเราถนัดอยู่อย่างเดียวเนี่ยมันก็ต้องอ่ามันเป็นอาชีพที่ที่ดีแล้วมันก็ต้องมีค่า
หรือ
ทัดเทียมกับอาชีพอื่นๆได้
ยังทำมาหากินได้อยู่แล้วก็ควรจะได้รับการเยียวยาเท่าๆกัน
กินได้อยู่แล้วก็ควรจะได้รับการเยียวยาเท่าๆกันสมัยก่อนมันพูดได้หมดอย่างน้าแอดเขียนเพลงแบบหลงวัดเนี่ยรัฐบาลผู้น่าสงสารไม่ไปด่าน้าแอดด่ารัฐบาลก็ไม่เกี่ยวถูกไหมเขาก็ไม่ด่าน้าแอดเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่น่าสนุกดีพูดถึงรัฐบาลน่ารักน่ารักหรือจะด่ารัฐบาลตรงๆก็ได้
อืม
แล้วคราวนี้เราจะโอเคเราอาจจะไม่เก่งเท่าเขียนเพลงได้ฮิตเท่าในการรัฐบาลเหมือนน้าแอดเราก็พูดในแบบของเราเราแสดงออกในแบบของเรา ก็งงว่าแม่งทำไมต้องมีปัญหากับนักดนตรีถ้าเกิดจะพูดเรื่องพวกนี้
ใช่
ผมอยากได้แผนการแก้ไขที่ชัดเจนนะครับให้รู้สึกว่าคุณตั้งใจทำงานเรื่องนี้จริงๆอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเว้ย
พอมึงมีแผนปั๊บกูจะได้เตรียมตัวของกูถูกกูจะได้วางแผนชีวิตกูได้
ใช่แล้วสมมติว่าพอเขามีแผนมาแล้วแผนไหน
อ่า
work ไม่ work หรือลองทำแล้วมันไม่ work มันจะมีการพัฒนาต่อไปจากคนที่ work จริงๆ
ใช่
อย่างน้อยได้เริ่มหนึ่ง
อ่ะ อ่า
อ่า
อืมไม่ใช่ว่าอยู่ในศูนย์
มันคือการทดลองว่ามีหนึ่งข้อหนึ่งสอง
ใช่
อ่า
สามหนึ่งไม่ work อ่ะไปสองสองไม่ work ไป
อ่า
ใช่
สาม
อืม
ต้องการแบบนั้น
อันนี้มันไม่มีอะไรเลย
แล้วก็จะเอาตังค์มาให้หรือว่าจะมาห้ามนู่นห้ามนี่ออนไลน์จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เปิดกว้างแน่นอนดนตรีทุกคนมันไม่ได้ดังทุกคนเว้ยมันไม่ได้มีแบบว่าจุดน่าสนใจทุกคนแต่บางคนก็เก่งมากแล้วสิ่งเขาฝึกมามันเหนื่อยกว่าจะเก่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือขอ ขอแผนการที่ชัดเจนขอกรอบเวลาขอก็ได้ที่ให้รู้สึกว่าคุณจริงใจกับการแก้ปัญหา อันนี้ให้มันได้ก่อนก่อนจะไปฝันอย่างอื่น ครับผม
เออมัน
เขาแค่เราเป็นแค่จุดเล็กๆในสังคมอะนักดนตรีขนาดจุดใหญ่มากอ่ะมันยังไม่สนใจเลยอะ
ไอ้นี่แม่งกวนตีนด้วยพอเวลาแบบเราเขา ในอาจรัฐบาลนี้ละกันหรือว่าสังคมไทยในยุคนึงส่วนใหญ่ก็จะมองว่าการเล่นดนตรี มันเป็นอาชีพที่แบบไม่ได้ให้ความถูกให้ความสำคัญมากใช่ไหมครับ ยังจะมีคำแบบซ้ำๆเดิมๆ
เต้นกินลำกิน
แบบนั้นซึ่งแบบน่าเบื่อมากแต่เราก็กลับไปชอบเอลวิส เพรสลีย์ แล้วงานปีใหม่เมื่อกี้จะเอาลิซ่ามานักดนตรีป่ะล่ะพวกนั้นน่ะที่มึงชอบกันน่ะ แล้วมึงก็ดูอย่างบิยอนเซ่หรือว่าเจซีนั่นคือรวยกว่า โจไบเดนด้วยซ้ำคือคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอาชีพนี้มันทำเงินได้แค่ไหนเห็นอยู่แล้วว่าเกาหลีทำอะไรได้บ้างเห็นอยู่แล้วว่าคุณชอบอะไรบ้างแล้วมัน มัน work แค่ไหนกับเรื่องนี้มัน work มากแต่มึง ก็ยังมองเป็นเรื่องแบบงี่เง่าไร้สาระอย่าให้ลูกไปเรียนดนตรีอย่าไปเล่นดนตรีมันมันยังเป็นแบบนั้นอยู่มึงคิดดีๆก่อนแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยถ้าเกิดพูดในฐานะดนตรีคนหนึ่งครับ
หนึ่งเพลงให้นักหนึ่งเพลงให้ True Color ให้นักดนตรีด้วยกันเองกับหนึ่งเพลงให้ True Color ให้รัฐบาล
สมมุติถ้าผมจะให้นักดนตรีแล้วกันผมให้สิ่งที่แสนดีไม่ว่าจะนานเท่าไรห่างไกลสักเพียงไหนฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมึงกับกูหนีกันไปไม่ได้หรอกเพราะมึงก็เล่นดนตรีกูก็เล่นดนตรีถ้าใช้รัฐบาลนั่นเพลงอะไรครับ
โกหกครับผม
โกหกครับผมบอกว่ารักรักฉัน
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้น
ครับผม
วันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับไปคำทำร้ายใจ
อืม
motherfucker
เย่ ไม่เป็นเวอร์ชันไหน